โอ้โหนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย
เจอท่าไหนเจอท่านี้เจอท่านี้
จับท่านี้จำได้จำได้เฮียกล้าจับได้ไงเนี่ย
ฮะ
กล้าเหรอ ผมยังไม่กล้าเลยนะคือหน้าคว่ำด้วยนะเฮีย
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ย เวลามีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะน่าเกลียดไม่น่าเกลียดก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เราว่าเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มันจะน่าเกลียด เราต้องให้ความเคารพกับคนที่เสียชีวิต
เออเฮีย
ไม่ว่าเขาจะน่าเกลียดยังไงเราก็ให้ความเคารพกับเขา
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วเรือเนี่ยที่เขาตามหาเนี่ยเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะเฮีย
อ๋อคุณแตงโมเขาอยากจะขึ้นเรือผมฮะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเคยเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs>
แกมาดลใจฉันหาผมครั้งหนึ่งตอนตีสี่
ตอน ครับครับเฮียเจอกี่โมงนะครับตอนนั้น
ตอนนี้เจอบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งโอ้โห
15 แต่ผมตื่นตีสี่วันนั้นอ่ะ
ตื่นตีสี่
ครับตื่นตีสี่แล้วทีนี้แกมาดลใจนิดนึง
ครับ ครับ
แล้วเราก็ภาวนาว่าถ้า เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไปประชุมที่โรงงานก่อนนะ หลังจากประชุมแล้วเนี่ย ตอนบ่ายโมงผมจะเอาเรือลง
ครับ
ถ้าคุณแตงโมอยากจะเจอผมนะ
ครับ
อยากจะเจอให้มาเจอให้ผมเจอง่ายๆ
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับแล้วเฮีย
ผมออกจากนี่ไปเนี่ย15 นาทีเลี้ยวซ้ายเนี่ย
อ๋อเลี้ยวซ้ายจากตรงนี้นะครับอันนี้ก็
เลี้ยวซ้ายนี่ไปเกาะเกร็ด
ครับ
นี่ออก เจ้าออกปากอ่าวออกทะเลไปไอคอนสยาม
ครับ
ครับ
ก็ข้างขวานี่สะพานพระปิ่นเกล้า
ถูกต้องครับออกไปทะเลไปไอคอนสยาม
ครับผมครับครับ
ตรงนี้ไปเกาะเกร็ด ไปพระราม 7
ครับเฮียเคยขับออกทะเลไหม
ยังเลย
ยังเลย
ลำนี้ยังเลยลำนี้เพิ่งซื้อมาใหม่
ครับผม ของเดิมนี่เฮียขับอะไรมาก่อนเจ็ตสกี
เจ็ตสกีออกทะเลบ่อย
นะครับออกทะเลมาแล้วเหรอเห็นเฮียเคยขับไอ้นี่ด้วยคาราวานเจ็ตสกีไปอะไรนะไปเขื่อนภูมิพล
ออกทะเลบ่อยบ่อย บ่อย โอ้ยทุกที่เลย
เหรอเขามีคาราวานเจ็ตสกีด้วยเหรอ
เขื่อนภูมิพล โอ้ไปที40 ลำ
เหรอโอ้โห ไม่น่าเชื่อมีคาราวานแบบนี้ด้วยนะ
ที่ ลงภูมิพลขี่ไปดอยเต่าเลย
ครับครับ
ขี่ไปดอยเต่าเลย
เฮ้ยเฮีย
ตอนนั้นดอยเต่าที่บก.เอารถไปหมุนหมุนอยู่นะตอนนั้นนะถือว่าน้ำแห้งแล้วนะ
ครับครับครับ
สมัยก่อนน้ำเยอะแยะเลย
อ๋อได้
นี่แห้งไปแล้ว
ตอนนี้เฮียมาขัดเรือเองเลยนะดูแลเองเลย
มาบริการบก.
โอ้ยขอบคุณมากเลยเฮีย <laughs>
เดี๋ยวไปเชียงใหม่บก.ต้องเอาเรือมารับผมไปด้วย
เรือ ได้เรือพายผมมีเรือพาย <laughs> เฮียสมพงษ์ครับเรือขอความรู้หน่อยอันนี้บก.มาเรื่องเรือนี้ไม่รู้เรื่องเลยศูนย์เลยเฮีย
โอเคครับ
เรือพวกนี้เขาเรียกเรืออะไรเฮีย
สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
ครับ
สปีดโบ๊ทมีเล็กกลางใหญ่ไหมครับเฮีย
มีแต่ถ้าหมายความว่า ถ้ามากกว่า ลำนี้มัน23 ฟุต
23 ฟุตอ๋อนี่เขียนไว้เลยเหรอ
23 ฟุต 23 ฟุตเรือเนี่ยเขาจะเรียกเป็นฟุต
ทุกลำต้องเขียนงี้ไหมครับ เป็นฟุตครับครับ
แต่ถ้ามากกว่า40 ฟุตเนี่ยเรียกว่าเรือยอชต์
อ๋อครับครับครับ
เรือยอชต์นะฮะเรือยอชต์
อันนี้คือพูดถึงฟุต
ฟุตนี่พูดถึงลักษณะของเรือ
นะครับ ครับผมครับ 40 ฟุตขึ้นไปเรียกเรือยอชต์นะครับ
ครับ เรือยอชต์ ต่ำกว่า40 ฟุตลงมาไม่ใช่เรียกว่าเรือยอชต์
นี่เรียกว่าสปีดโบ๊ทคราวนี้
เรือลำนี้เนี่ย
เฮียเขาตามรถละเขาจะถอยแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร ลำนี้เขาเรียกว่า inboard มัน
Inboard
มีอยู่เครื่องอยู่สองประเภท เฉพาะสปีดโบ๊ทฮะ
ครับ
มี inboard
ครับ
กับ outboard outboard ก็คือมีเครื่องคาบอยู่ข้างหลัง inboard ก็คือเครื่องมันซ่อนอยู่ข้างในเรือ
อ๋อ อ๋อครับครับครับอันนี้คือ inboard นะครับ
ครับครับ inboard แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปลงไปก่อน
ยังไม่กลัวตกนะ นี่กำลัง เรือกำลังสไลด์ลงนะครับ
ลงจาก ramp
เรือนี้
ลงที่ ramp
ชื่อว่าสัจธรรมนะครับชื่อสัจธรรมของเฮียสมพงษ์นะครับ นี่เราก็ ต้องเอาเรือลงน้ำครับ นี่เป็น วิธีการเอาเรือลงน้ำครับ เดี๋ยวลูกพี่ก็ปั่นขึ้นสองล้อหลัง ขึ้นได้ขึ้นได้ นี่มาถ่ายทำนะครับให้เห็น วงการนี้อย่าถามบก.มากนะครับท่านใดมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาแต่อย่าถามครับไม่รู้เรื่องครับ
เขาเรียกว่า no idea
No idea ไม่ใช่แล้วออกไอเดียไปเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวปล่อยไข่
มันไม่ได้ไก่อะสิมันทั้งฟาร์มทั้งหมูทั้งหมามาหมดเลยเพราะเราไม่รู้เรื่องเฮีย ต้องถามเยอะๆถามแล้วก็จะรู้เฮีย อันนี้คืออะไรมา เอาไปคล้องไว้
โอ้ยจับไปก่อนนะ
ครับ เฮียแล้วเรือพวกนี้มันไม่มีหลังคาเหรอ
มี
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าออกเย็นๆอย่างเงี้ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ล่มแล้ว
อ๋อครับครับคือหมายความว่าเราใส่หลังคาเสริม
ครับ เสริมพับเก็บ
ครับ ครับครับ
มุกได้
อย่างนี้เครื่องมันกี่ซีซีแก่แรงม้าครับ
ตัวนี้ 2,400
2,400
2.4 2.4 มา
2.4 เบนซิน
เบนซิน6สูบ
มีเทอร์โบไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีเทอร์โบ6 สูบ
ตัวนี้ยี่ห้อโมคูเซอร์
โมกูเซอร์ ต้องมีการ burn ก่อนด้วยนะ ในเครื่องนี้เป็นเรียกว่าเครื่องซ่อนอยู่ข้างในนะครับเครื่องตัวเครื่องอยู่ที่ใต้เบาะนี่ครับใต้เบาะอันนี้นะฮะนี่ครับเครื่องจะอยู่ตรงนี้ครับ
ต้องผูกไว้ก่อน มีตรงนี้ด้วยนะ
อันนี้คือเบาะเหรอครับ
เบาะเสริม
ด้านใต้ก็คือเครื่องยนต์นะครับเฮีย
ใช่
เนี่ยอ๋อเรากางเบาะกางงี้
แล้วคุณก็ตรงนี้ได้
อ๋อ
แล้วคุณก็นอนอย่างนี้นะฮะ นะ
อ๋อ นอนท่านี้แล้วเราต้องใส่ belt ไหมเฮีย
ถ้าเรานอนเฉยๆไม่ได้วิ่งก็ไม่เป็นไรนอนได้แต่ถ้าเรือวิ่งห้ามนอน
ห้ามนอนไม่ได้ใช่ไหมครับ
เล่น day trade เนี่ยมันต้อง
อันนี้คือท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่ง
ผมก็จะวันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมง 10 โมงครึ่ง
ตอนนี้ก็นอนได้นะครับ
โอเคไหม
ก็คือเราต้องเล่น
ไอ้อย่างนี้มันก็
ผมออกกำลังกายเล่นเวทด้วยแล้วขี่จักรยาน
ไปทะเลไปเกาะนะ
ได้ขี่ตัวเอง
นี่กระบวนการนะครับเราต้องกดนู่นกดนี่นี่นั่งนั่
ได้ขี่ตัวเอง
งอ๋อนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะได้อีกเบาะหนึ่ง
อันนี้นั่งได้อีกเบาะหนึ่ง
ในเรือนะครับแล้วตรงนี้เราพับได้ไหมครับไม่ได้แล้วเนาะ ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ตรงนี้เรายืดได้เรานั่นได้
ครับ ครับผมครับครับ
เรือหัวเรือนี่มีห้องนอนด้วยนะ
โอ้มีห้องนอนไม่เห็นมีเลยตรงไหนครับ
นี่ฮะเนี่ยเข้าไปในห้อง
คุณสุนันท์เปิดห้องนอนให้
แล้วมีห้องน้ำห้องท่า
เปิดเก๊ะไปเลย
มีห้องน้ำห้องท่าครับ
โอ้มีห้องน้ำห้องท่าด้วยเหรอผมเพิ่งรู้
ไม่มีห้องน้ำเปิดเก๊ะนี่เปิดเก๊ะบนเลย
เดี๋ยวเราไปดู
เปิดเก๊ะบน
โอ
โอเค้
นี่เหรอนี่เหรอโอ้โห
เข้าไปเลยฮะบก
ไม่รู้นะเนี่ย จะไปรู้ได้ไงเพิ่งมาครั้งแรก <laughs> เพิ่งมาครั้งแรกโอ้มีห้องรับ อ๋อนี่ นอนได้ มีเก็บตรงนี้ได้อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะครับเขาจะดีไซน์ให้แบบ
ตัวเหลืองก็ยังมาไม่ถึงตัวเหลืองเอาตัวเหลืองยัง
ครบถ้วน แอร์ก็
ถ้าเป็น generator เนี่ยเสียง
ทางไอ้นี่
ครับ
มันจะดัง
ครับ
วิ่งเส้น
โอ้เฮียถามหน่อยลำนี้ กี่บาท400,000โอ้โหเฮีย 400,000ใช่เฮีย4 ล้าน4 ล้านนะผมก็พูดเล่นไปนะเฮีย
ที่เส้นปากเกร็ด
เฮียสมพงษ์ผมขออนุญาตรีวิวนะรีวิวเลยเฮียกำลังกดปุ่มอะไรครับเฮีย
ผม
แต่งงานหรือยัง แฟนต่างชาติถนน
เนี่ย ปุ่มอะไรเนี่ย
จะเปิดปุ่มเครื่องให้คุณดูคุณช่วยบิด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 แต่ไม่ต้องสตาร์ทนะบิดไปเลยพอ
นี่เฮียเกาก็มาด้วยครับผมเฮียเกาสวัสดีครับเฮียเกานิโตะนะครับ Header Turbo ครับผม
บกเก่าเปิดยังอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกบก ครับ
ครับผมโอ้โหนี้
ช่องวิเชษ
ไม่ได้
วันนี้เฮียเกาเฮียสมพงษ์พาผมมาลาบตูดนะลาบตูด
ไม่เป็นไร
<laughs> ลาบตูดที่ได้นั่งนะครับเฮีย
ใช้คำว่า
มันต้องไปเปิดตรงนู้น
เราไปรถเราเข้าป่ากันเยอะแล้วเที่ยวนี้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน
อ่า อ่า
ความรู้สึกเปลี่ยน moment ใหม่เรามาลงเรือการลงเรือเนี่ยครับผมมันก็จะได้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่า
อย่างที่เราไปดูข่าวตามทีวีว่าเขาตกยังไงเขาฉี่ยังไงเดี๋ยวเฮียเก้าจะสาธิตให้ว่าฉี่ยังไงไม่ให้ตกเรือ
อ่า เฮียเกาเอาเลยเอาเลย
ดีไหมครับผมเดี๋ยวเราจะฉี่ยังไงไม่ให้ตกเรือ
เด ไอ้รุ่นนี้มันมีที่โหนน่ะรุ่นนี้มันมีที่โหนน่ะ
จริงๆมันมีที่โหนมีกระไดหมดแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้แบบไหนอย่างไร
ครับครับอันนี้มันมีราวเหล็กนี่ไง
นะเดี๋ยวอันนี้เป็นการแซวกันเล่นๆแซวกันเล่นๆนะครับผม
ครับผมครับครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาสมาชิกอีกสองท่าน
นะฮะลำนี้นั่งได้กี่ท่านเนี่ยครับเป็นเก้าอี้เหมือนกับ10ท่านเหมือนเป็นเก้าอี้รับแขกเลยนะครับ
ลำนี้นั่งได้10
เฮียเกานี่ก็เจ็ตสกีก็เล่นด้วยโอ้หุ่นเลยยังฟิตนะครับ
ครับ ครับ
มาเรืออย่างนี้นะเฮียเกา
ครับ
มันทำให้ผมรู้สึกว่าคนที่เชี่ยวชาญทางบกมาเรือนี่ก็ประหม่าไปเลยนะ
เดี๋ยวครับ
แต่ก็จะได้อีกความรู้สึกหนึ่งนะ
ครับ
ความรู้สึกหนึ่งว่าการที่เราเข้าป่ามันก็จะได้ความรู้สึกว่าไปเป็นเพื่อนไปอะไรกันแต่พอมาเรือเนี่ยเราจะได้ลมเย็นสบาย
ครับครับ
แล้วไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะ ตกลงได้ไหม
แล้ว เป็นเพื่อนกันนะเฮียสังเกตได้นะเจ็ตสกีลำเดียวออกไม่ได้เพราะอะไรเรือเป็นอะไร ก็ไม่มีใครช่วยแบบเดียวกับรถยนต์รถโฟร์วีล
ยังเดินกลับได้ไง
เข้าป่าคันเดียวก็ไม่น่าเข้า
ได้เดินเท้ากลับบ้านไง
ใช่ไหมฮะ
แต่เรือไม่ได้
เรือไม่ได้ยังไงก็ต้องรักกัน
อ๋อ
รักกันไปด้วยกันครับ
อ่ะ
เชิญดูเครื่องเลย
ผม
ดูเครื่องยนต์นะดูเครื่องยนต์เดี๋ยวกลับกล้องก่อน
สวย
นี่เรามาดูขุมพลังนะครับเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ
แลนด์ครูเซอร์
2,400 ใช่ไหมครับ
4,500
2,500
โอ้ย4,000อะไร 4,500
4.5
4.5 ม้า
4.5
2,500
2,500 ซีซี
250 250 ซีซี
250 ซีซีเครื่อง4
เฮ้ยไม่เฮียได้เหรอ
2เอ้ย
2,500
2,500
2,500 ซีซีนะครับ 2,500 ซีซี
แรงม้าและไอ้นี่ลิตร 4.5 ลิตร
4.5 ลิตรนี่เท่ากับว่า 4.5 ลิตรนี่ก็คือเปรียบเป็นรถยนต์
ซีซีเอาใหม่เอาใหม่
นะ 4,500 ซีซี
4.5 ลิตร 4,500 ซีซี
เครื่อง 250 ม้า
นะครับ 250 แรงม้านะครับมี four slow ไหมเนี่ย
อั
ไม่มี
นนี้เราจะใช้คำว่าเครื่อง inboard
inboard เมื่อกี้เห็นสมพงษ์บอกแล้ว inboard ก็คือ
เครื่องอยู่ข้างในเครื่องอยู่ข้างใน
เครื่องวางอยู่ใน ถ้าเราเห็นทั่วไปเครื่องมันจะเป็นเหมือนกับตัวใหญ่ๆห้อยข้างนอกนะครับ
เครื่องห้อยข้างนอก อันนั้นก็เรียกว่าเครื่อง outboard ครับผม
outboard นะครับ
จะเรียกว่า outboard ครับผม
นี่นะครับเป็น inboard โอ้โหนี่ยังมีเครื่องข้างในว่างอยู่เลยนะครับ
ห้องกว้างเยอะฮะ
เป็นเครื่องเห็นเฮียเขาบอกไม่ใช่เทอร์โบ นะครับ
อันนี้
เป็นเครื่องเป็น
ไม่ใช่เทอร์โบ
สี่เบนซิน
ครับผม
4,500 ซีซี
ครับ
250 แรงม้านะครับ
อันนี้เกียร์ต่อ
อ๋อครับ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  เรามาดูกันนะครับว่าปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรนะครับ
บอกผมส่งโลไปแล้ว
นี่ roof backlight
เดี๋ยวจะเมาเดี๋ยวผมไปยืนกันบน
cockpit light
ได้
นั่งในเรือก็ได้เฮีย
ไม่นั่งในเรือก็เหมือนกันเฮียยืนข้าง
นั่งในเรือก็ได้เฮีย
OBD
บนดีกว่า
Service
เดี๋ยวเมา
ไม่เมาค่ะคลื่นไม่แรง
เมาคุณรู้ได้ไง
ผมไม่เคยเมา
แตรนะครับเกียร์
แต่เราบ่อยตัวบ่อยๆไม่เป็นไร
นะ
ไอเราลงบ่อยๆไม่เป็นไรแล้ว เฮียไปปลูกหัวเฮียปลูกเรา
ไม่ตรงนี้แดดมันเดี๋ยวต้องถอยหลังมานิด
เราสังเกตด้านซ้ายมือ
เอานะเดี๋ยวผมรีวิวก่อนนะครับมาตอนนี้นะครับปุ่มอะไรบ้างครับเฮีย
ถูกต้องถูกต้องเข้าไปอยู่ในเข้ามาในป้ายรับฝากเรือนี่เลย
ครับ ไอ้นี่ speed
speed ความเร็วนะครับความเร็ว
ครับ
ความเร็วเป็นไมล์
รถ เลยครับรถผม
เป็นไมล์
ครับ
จอดอยู่รถเฮียเหลียงจอดอยู่
ส่วนนี้รอบ
รอบอ๋อรอบเครื่องบนรถยนต์เนาะ
ครับ รอบเครื่องมันรถยนต์
รั้ว
ครับผมครับ
เข้ามาในรั้วกั้นที่ว่ารับฝากเรือนี่เลยครับซ้ายมือครับ
ตัวนี้ตัวพิมพ์สำหรับ ตัวกระดกขึ้นกระดกลงมันจะมี
วิ่งเข้ามาครับเฮีย
พิมพ์บังคับว่าเวลา
ยัง เข้ามายัง
เรือมันเอียงไปข้างหนึ่งเราก็ปรับ ให้มันเอียงอีกข้างหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องเรียกคนย้ายมา
เดี๋ยวผมไปออก ไปดูเฮีย
อ๋อ เรียกว่าสร้างสมดุลอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับใช่ไหมประมาณนั้นนะ
ถูกต้องแล้วนี่น้ำมัน
อ๋อครับผมครับ
แล้วตรงนี้ก็ GPS
GPS
GPS มีทั้ง Netflix มีทั้งอะไรยกครบหมดเลย
ครับผมครับ
ทะเลไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
ครับ
แล้วปุ่มพวกนี้อะไรเฮียยังไม่บอกเลย
ปุ่มพวกนี้ก็คือพวกไฟพวกอะไรต่างๆนะฮะ
อ๋อครับ
มีวิทยุมีอะไรต่ออะไรควบคุมพวกนี้หมด
ครับครับ
ตัวนี้ก็ตัว operate หรือเขาเรียกว่าตัว control คันเร่ง เรือไม่มีเกียร์
เรือไม่มีเกียร์
เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเองเกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่มี
ครับผม
slow ไม่มี full time 4 low 4
อ๋อไม่มีเหรอ
แต่
แล้วเวลาเบรกอะครับเบรก
เบรกก็อยู่เบรกก็คือเราถอนจากคันเร่งมันก็เป็นเบรกแล้ว
อ๋อเพราะน้ำมันต้านไว้
แต่ตัวนี้
ใช่ไหมครับ
มันมีโหมดอยู่หลายโหมดด้วยกันคือ
ครับครับ
มีโหมดแบบจอดท่าโดยที่เวลาเราเร่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเร่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% มันจะได้ไม่กระโชกโฮกฮากเรือจะได้ไม่โดนอะไรเสียหาย
อ๋อครับครับเรือจอดท่าอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับสิบปากว่าไม่เท่ามือเห็นให้มือตาเห็นนะครับ
นี่ผมก็กดโหมดตรงนี้ ช้าเอาดันไปเลย
อ๋อนี่โหมดกดโหมดให้ช้าเพื่อจะออกท่า
เพื่อจะเข้าท่าออกท่าตอนนี้ผมกำลังจะกดพินลง
กดพินลง
เข็มนี้ก็จะลงแล้วพินก็คือหางเสือเมื่อกี้นี้ฮะโอเคลงสุดแล้วไปแล้วทิ้งเฮียเก้าด้วย
อุ้ยลูกเมียผมนี่ต้องกินยาแก้เมาไว้เนี่ยฮะ
ไม่ต้องเมาแล้ว
ไม่เมาแล้วฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้เหล้ามันขึ้นราคาด้วย
โอ้ยังกินไม่ได้ครับผมยังอยู่ในช่วงการบนอยู่นี่นะครับเรากำลัง
ก็เข้าเกียร์ว่างแล้วก็กดโหมดตัวนี้ช้าออก
ครับ
เพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องงานนั่นละ
ตอนนี้เราถ้าเราโทษทีข้างตรงข้ามผมนี่มันเป็นอะไรนะครับ
รัฐสภา
อ๋อรัฐสภาผมไม่เคยมามุมนี้นะฮะ
ที่สร้างมาหลายหมื่นล้านแล้วหลังคารั่ว
อ๋อนี่เหรออ๋อครับครับครับแล้วนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไป
เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปเกาะเกร็ดพระราม7
ครับผมครับ
ที่บอกว่าเนี่ยเรือที่วิ่งมาก็คือเรือด่วนนะฮะเห็นไหม
ครับครับโอ้ผมยังไม่เคยนั่งเลยเฮียไอ้นี่มันเป็นเรือสาธารณะเนี่ยฮะ
ใช่เรือด่วนไฟฟ้านะฮะไฟฟ้า
เดี๋ยวไปรีวิวเดี๋ยวไปหยอดตังค์ขึ้นกันยังไม่รู้เลยราคากี่บาท20 30ป่ะไม่รู้
ตัวนี้สั่งมาจากจีน
อ๋อตัวนี้เหรอครับไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรเนี่ยมันข้างอะไรนะยกขึ้นสองข้างอย่างเงี้ยมันเรือไม่มีท้องอ่ะ
เรือก็เรียกว่ากำมะลา
อ๋อกำมะลาทำไมชื่อมันไทยอย่างไร
ไม่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ากำมะลา
ครับ
แต่ลิ้นเราไม่ไปนะฮะลิ้นเรากินปลาร้าเยอะก็กลายเป็นกำมะลาอันนี้ใช้ไฟฟ้าสั่งมาจากจีน
ครับครับอ๋อแล้วเฮียกินน้ำมันเบนซิน
ตัวนี้เบนซินเพียวๆเลย
ต้องมีแก๊ส96 95อะไรไหม
แก๊ส95แล้วเดี๋ยวไอ้ลูกยางมันจะมีปัญหา
อ๋อต้อง9ไอ้95เพียวๆนะครับแล้วเฮียไปเติมที่ไหนมีปั๊มเหรอ
ผมก็มีแถวนี้ก็มีบางทีเราก็หิ้วมาได้
ครับครับ
ไฟฟ้า
อ๋อ แล้วผมจับตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้หมดครับ
เขาจับได้นะ เดี๋ยวไม่รู้นะกลัวทำอะไรไม่ถูกอ๋อครับครับครับ
นี่เราก็นั่งตรงนี้ก็ได้
ให้ผมจะถ่ายรูปไป
โอเคครับ
อันนี้คือท่าที่เฮียยืนตามหาคุณแตงโมใช่ไหม
เนี่ย
กี่โมงเฮียยืนตั้งแต่กี่โมง
ผมออกบ่ายโมง 15 นาทีก็เจอแล้ว ออกจากท่านี้
อ๋อโอ้โหเขาตามกันตั้งหลายวันเฮียออก15 นาทีเจอเลย
เขาเรียกว่า ลบเหลี่ยมงูเห่า
<laughs>
ไม่หรอกคุณแตงโมเขาอยากจะนั่งเรือผม เนี่ยสมมติว่าเรือเอียงไปข้างนึงใช่ไหม
ครับใช่
ผมก็มาตัดตรงนี้ผมก็หันไปอยู่ตรงข้ามเดี๋ยวมันก็เอียงมาข้างนี้
เพราะอะไรมันถึงเอียงไปข้างนี้
มันมีทิมแถบไฟฟ้า เขาเรียก ตัวบอร์ดตัวไอ้เขาเรียกว่าปีก control ด้วยไฟฟ้า
ครับแล้วทำไมมันไม่ทำงานอัตโนมัติเองไงอ่ะ
มันไม่อัตโนมัติเนื่องจากสาเหตุว่าถ้าอัตโนมัติต้อง15 ล้าน
โอเคโอเคเป๊ะเข้าใจเคลียร์ครับ เรือพวกนี้เราต้องขออนุญาตต่อภาษีอะไรไหมเนี่ย
ครับขอทะเบียนครับ
อ๋อ
มีใบขับขี่
ถ้ามีใบขับขี่ ปีหนึ่งภาษีเท่าไหร่ครับเฮีย
ปีนึงภาษีไม่กี่ตังค์หรอกครับเพราะเสียครั้งแรกก็ทำมา10,000 กว่าบาทเองแต่เราให้คนเขาทำนะ
10,000 กว่าบาท
แต่ถ้าเราไปวิ่งเองก็ไม่เกิน3,000
ไม่เกิน 3,000 แล้วต่อปีอะครับต้องมีอะไรไหม
ต่อปีก็เสียค่าภาษี
เท่าไหร่ครับ
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนะเท่าไหร่
ประมาณหลักพันนะ
อ๋อครับครับ
2,000
ครับครับครับ
รถไฟฟ้า
เรือลำนี้ราคาประมาณ4 ล้านบาทนะครับ4 ล้านบาท มันมีหลายรุ่นไหมครับหลายระดับนะครับหลายราคา
มีหลายราคามีเป็น40 ล้านเลย
โอ้โห40 ล้านก็ไปเรียกเรือยอชต์แล้วใช่ไหม
เรือยอชต์แล้ว
ถ้าไม่ระดับสปีดโบ๊ทเนี่ย
แล้วลำดับสปีดโบ๊ทมีอีกลำนึงของยี่ห้อเดียวกันเนี่ย จะเข้ามาเนี่ย30 กว่าฟุตเนี่ย15 ล้าน
โอ้โห ครับครับครับ
นิดหน่อยนะ15 ล้าน